ครับ มาพบกับผม ตี๋พาไปนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหน เราเลยมาทำเมนูง่ายๆทำง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ เมนูนี้ชื่อว่าเมนูขนมปังหน้าหมูนะครับ วันนี้ส่วนประกอบของเราก็จะมีขนมปังนี่เลยเนี่ยขนมปังนะแล้วก็หมูนะครับ แล้วเครื่องมันเนี่ยก็จะมีน้ำตาลซีอิ๊วแล้วก็ซอสเอ่อพวกซอสนะ แล้วก็เอ่อกระเทียมอ่ะเดี๋ยวเรามา
กระเทียม รากผักชี
อ่าขั้นตอนการหมักหมูก่อนแล้วกันใส่ไปเลย อันนี้ก็คือพริกไทยเนาะซีอิ๊วใส่ไปอันนี้ก็เป็นซอสปรุงรสใส่ไปอ่ะน้ำตาลนิดนึงใส่ไปอันนี้เราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หมูสับก็เอาตามชอบเลย เราก็คลุกเคล้าไป
หอมไหม
กินได้ อ่า อันนี้เราคลุกประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่ง ทีเนี้ยขั้นตอนต่อไป เรามาทำขนมปังเป็นรูปสี่เหลี่ยมเอาไว้ใส่หมูนะครับ ขั้นตอนก็ตัดขนมปังเลยโอเค ตามนี้เลย ทีเนี้ยเราก็เอาหมูที่เราหมักมาแล้วเนี่ย เอามาทาใส่ขนมปัง แต่ว่าอย่าทาเยอะนะ ทาเยอะเนี่ย เดี๋ยวเวลาที่เราไปทอดเนี่ย ขนมปังมันจะมันจะมันจะดำ เราไม่ได้ เราไม่ได้ไหว้นี่นะแต่เรากลัว ขนมปังจะสุก เกินหมูว่าจะยังไม่สุกมันจะไม่เข้ากัน เราก็เลยต้องทาให้มัน ไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เราจะคว่ำหน้าคือเหมือนว่าจะเอาให้หมูมันสุกเลยอะไรเงี้ย
จริงจัง
เฮ้ยจริงจัง อ่ะทีนี้ หลังจากที่เราเอาหมู ทาใส่ขนมปังแล้ว ทีนี้เราจะมาลองดูว่า เราจะมาอบดูว่า หน้าตาเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เนาะลองดู เราก็เลยใส่หมูขนมปังหน้าหมูเนี่ย ใส่เข้าไปในหม้ออบก่อน เตาอบก่อน
ไฟใช้ประมาณเท่าไหร่
ใช้ ใช้ไฟเท่าไหร่วะ สองร้อย
สองร้อย
เราจะลองสักห้านาทีก่อนแล้วกัน นี้ เรากลับมาอีกครั้งนึงครับหน้าตาของขนมปังหน้าหมูเราจะเป็นอย่างนี้ นี่หน้าตาอย่างนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยครับ ผมเอาขนมปังเนี่ย ใส่ในหม้อนี้ นี่นี่นี่ อบใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมรสชาติกันว่าเป็นไง อ่ะเดี๋ยวเทสให้อันนึงอีกอันนึงอีกอันเดี๋ยวเทสให้ อันนี้อันนี้อันนี้ ยืมของโชเล่มาได้ไหม อร่อย โอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาทำอะไรให้กินหรือว่าผมจะพาไปไหน ตามผมนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ